สวัสดีครับ ทะแดมาแล้ว โหดไม่ถามชื่อนะจ๊ะ เล่มยี่สิบสองฮะ อันนี้สันปกนะจ๊ะ ว้าว โอเคเลย ว้าวอีกแล้ว <laughs> เออนางเอกสวยงาม เสียงรถเออเอออึกกระทึกคึกโครมหน่อยนะฮะ นี่นี่นี่ขยับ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 มันเขี้ยวเว้ย อือหือ เอาล่ะมาแกะกันเลยดีกว่าครับเนี่ย ทำการแพะนะจ๊ะ อือหือทำไมคราวนี้มันยากเย็นทุกทีจะง่ายดายนะฮะสะกิดนิ้วก้อยแทบจะหลุด เอาละกระชากออกมาแล้ว แล้วก็ยำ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 ทิ้งไหมไม่ทิ้งปาไปนู่นปิ้งไง <laughs> แกล้งนะแกล้งนะอย่าโกรธกันนะ เอาละนี่คือความในใจนะฮะของอาจารย์แกนะฮะแกบอกว่าจะทำภาคสองก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าภาคสองจะโอหรือเปล่านะ แต่เล่มนี้เล่มจบไว้เฮ้ย เอาละครับขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ฮะล้อเล่นครับ <laughs> อ่า action นะจ๊ะสวยงามโอ้นางเอกอ่ะด้านในครับคุณภาพสีสันปกเออได้อยู่นะ ได้อยู่เดี๋ยวมาตรวจเช็คดูนะฮะรู้สึกนั่นไงกูว่าแล้วไม่ต่างจากของเดิมเลย <laughs> อุตส่าห์ว่าจะอวยให้ดูดีนะฮะนี่ไงโอ้โหยังทะลุเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่ มันมีทั้งหมดสี่เล่มนะครับสี่เล่มสุดท้ายผมคิดว่าน่าจะหยิบเล่มที่ดีที่สุดแล้วนะไม่ spoil นะอ่านเอาเองนะแต่เปิดให้ดูแล้ว <laughs> เอาละจบนี่เพิ่งพิมพ์เลย
ว้าว
รู้สึกว่าคลิปที่แล้วเล่มยี่สิบเอ็ดที่ผมเพิ่งวิวไปจะไม่ถึงสองอาทิตย์เนาะเล่มนี้มาแล้วกระดำกระด่างเว้ยอ๋อ โอ้โหเสียงรถเสียงดังมาก ต้องขออภัยด้วยนะฮะอันนี้รีวิวข้างถนนกันเลย เอาล่ะปกมันสวยงามนะครับ แวววับจับใจเหมือนเดิม วิบูลย์กิจนะจ๊ะ มันบอกว่า เล่มจบ แต่สีก็เออ มีสีตกด้วยเว้ย มึงผ้ามัดย้อมมาเนี่ย <laughs> สังเกตดูนะครับทุกทีเวลาเปิดมาแล้วแบบจะมีสารบัญบอกนะครับว่าตอนที่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เปิดมาแล้วสารบัญไม่มีเลยนะฮะ มันจะเริ่มต้นที่สองร้อยยี่สิบเก้านะแล้วก็ไปจบที่สองร้อยสี่สิบนะฮะ จบตอนของภาคแรกพอดียี่สิบสองเล่มนะจ๊ะเอาเฮ้ย เฮ้ยอือหือ มีรอยอ่ะ คงไม่ใช่หนูแล้วล่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูคลิปที่แล้วผมไล่ไปกินข้าวแล้วนะฮะ สองดอก ด้านนอกนี้แทบไม่มีรอยนะครับด้านในอือหือ เอ่อสี่เล่มสุดท้ายแล้วแถวบ้านผมมีแค่ไม่กี่ล้านเองนะนับได้เลยสองล้านนะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นของห้างใหญ่ๆที่วิบูลย์กิจไม่ลงนะฮะโอ้ยมีมลทินซะละเออปิดกบเกลื่อนดีกว่าเว้ย ถ้าอยู่ในนี้มันคงจะไม่เห็นรอยแล้วฮะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองสุดๆเออเอาว่าเก้าสิบบาทอืม เออ สุดจะบรรยายแล้ว แต่ว่ามันก็ของใหม่เนาะ <laughs> โอเคครับนายเข้าไปอยู่ในซองของนายเหมือนเดิมนะ ภาคนี้อารมณ์ประมาณแบบไม่ใช่ภาคนี้สิเล่มนี้อารมณ์ประมาณแบบจริงๆแล้วอ่ะแอบบอกนิดนึงก็ได้บอสเขาอยากจะให้พระเอกปรับตัวนะครับอยากให้พระเอกมีความรู้สึกอะไรประมาณนั้นนะ จริงๆแล้วอ่ะบอสเขาจะสั่งเก็บพระเอกก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่แบบพระเอกได้เจอเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิตทำให้เขาเปลี่ยนความคิดทำให้เขาได้รู้ว่าการมีชีวิตอยู่แบบคนธรรมดานี่มันสุดยอดขนาดไหนนะครับแล้วก็ปมจะ ไป เปิดอีก ในภาคสองว่าจะเป็นยังไงอันนั้นเราต้องมารอดูกันอีกทีนะฮะแต่ที่แน่ๆคือพระเอกได้เปลี่ยนบุคลิกหลังจากที่ได้ช่วยนางเอกและได้เจอทุกคนนะฮะนี่เล่มจบเขียนซะแบบจิมมดเลย ปัดโทโอเคครับทุกคนที่อยู่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะฮะลิ้นพันแล้ว ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับเก็บรักษาให้ดีนะฮะ นางเอกสวยงามครับใส่เกงในสีอะไรวะโอ้ปัดโทขอโทษขอโทษขอโทษเอาละไปแล้วไปแล้วสปอยแค่นี้แล้วกันนะ ไปแล้วกันครับขอให้สนุกกับการอ่านนะจ๊ะ